สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนอันนี้คือหลังจากที่เอ่อ รถได้ทำการทำเอ่อคลุมพลาสติกแบบนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะมีในบางส่วนที่ ดินมันไม่คลุมแบบนี้นะคะ มันไม่คลุมปิดนะคะ เราก็ต้องเอาดินนะคะ ค่อยๆทยอยปิดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลมจะพัดนะคะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็เป็นเครื่องนะคะ ใช้ใช้เครื่องจักรนี้ก็จะเป็นคนนะคะ เราต้องคอยเช็คนะคะ เพราะว่าบางทีเอ่อ มันลมมันแรงนะคะ ทุกคน ในขณะที่ที่รถได้ทำการ คลุมพลาสติกนะคะ ลมมันก็พัดนะคะ ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เราเราเราเก็บตรงนี้ไว้นะคะทุกคนแล้วตรงนี้ก็ คลุมนะคะ นะคะ แล้วก็ต้องค่อยๆเช็คนะคะ ค่อยๆเช็ค โอ้ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคน สำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ